สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะแวะแวะกับพี่น้องคือเก่าอะไรที่เป็นประเด็นอะไรที่เป็นกระแสอะไรที่เป็นสิ่งที่คิดว่าสังคมสนใจ เราจะหยิบยกมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนั่นน่ะนะคะพี่น้องเจ้าค่ะอามาค่ะเช้านี้เกาะติดสถานการณ์คนดังคนเด่นแวดวงหมอลำดังทะลุปรอดอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเกาะติดสถานการณ์ได้อีกเกาะกินได้อีกนั่นแหละค่ะพี่น้องเจ้าขาฝ่ายเกาะก็คือหม่อมแม่นี่แหละความน่ารักของอิหล่าอุ๋งอิ๋งกับทุกคนรอบข้างเขามีอะไรกันหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรอ้าวไปตามไปเกาะไปติดสถานการณ์แล้วก็อยากเห็นกับพี่น้องขาหม่อมแม่อยากเห็นอยากเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลงคู่ฮ้องแข้งเพลงคู่เนี่ยฮ้องกับไผนั่นแหละค่ะพี่น้องขาเดี๋ยววันนี้อยากจะมาเสนอหน้าออกความคิดเห็นอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะพี่น้องขาจากเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งสายน้อยๆนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ หน้าตาโง่โง่ก็พอหูโต ว่าตึกสวมเขา นั่นแหละค่ะพี่น้องเจ้าขานะคะอ่ะ ความน่ารักเมื่อคืนเมื่อคืนก็เรียกน้ำตาได้อีกกรณีพ่อลูกกันนี้นะกันบอสโจกับเจ้าอีหลาหน่อยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพิ่น action เพิ่นแอคท่าเพิ่นจัด เพื่อที่จะให้ ถ่ายรูปว่างั้นเถอะหลังเวทีลูกสาวที่จะขึ้นเวทีใส่ชุดสีชมพูของเสี่ยบี้นั่นแหละโอ้กินใจมากๆกับพี่น้องค่ะแล้วเพิ่นก็ให้ช่างกล้องไม่ว่ายูทูบเบอร์หลายช่องก็มีการ จ่อคิวจ่อคิวถ่ายเพิ่นก็มี action ใส่ครัวนู่นนี่นั่นแนมหนาแนมหลังนู่นนี่นั่นโอ้เมื่อคืนก็เรียกน้ำตาได้เยอะเหมือนกันนะคะพี่น้องขอความน่ารักของอุ้งอีก อุ้งอิงกับบอสโจนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนะคะเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นการที่ ได้เห็นแล้วเรียกน้ำตาด้วยความน่ารักความน่าเอ็นดูของเจ้าอุ๋งอิ๋งกับพ่อว่างั้นเถอะนะคะพี่น้องค่ะนั่นก็คือเป็นช็อตเด็ดเมื่อคืนเช้ามานี่ก็มีคนมีหลายช่องมีการถ่ายทอดให้ดูเยอะแยะมากมายน่ารักน่าเอ็นดูมากๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้คือความน่ารักของเจ้าอุ๋งอิ๋งนี่มันพัฒนาขึ้นเยอะมากเยอะมากอย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ไปใหม่ๆก็เข้าใจอยู่ว่ายังไม่รู้จักใครยังไม่คุ้นยังไม่เคยยังไม่ชินอะไรน้องก็คงจะไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสเท่าไหร่ในการที่พบผู้คนรอบข้างว่างั้นเถอะอาจจะมีการตื่นตื่นต้องตื่นเต้นในการที่มีกล้องเยอะเกินไปมีคนเข้ามาเยอะเกินไปซึ่งบางทีมันตั้งตัวไม่ทันอันนี้ก็เข้าใจแต่พอมาวันนี้สิบกว่าวันที่ผ่านมาสังเกตล่าสุดนี่ก็จะเห็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลงของน้องเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเช่นกับการที่พูดเล่นพูดหัวพูดหยอกพูดล้อกับพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่รอบข้างส่วนมากเขาจะเรียกเป็นพี่เป็นพ่อเป็นแม่ว่างั้นเถอะเพราะว่า <coughs> อายุน้อยแล้วก็มีผู้คนรอบข้างระดับ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็เป็นรุ่นเดียวกับแม่กับพ่อของอุ๋งอิ๋งเองก็ว่าได้ฉะนั้นก็คือเรียกพี่เรียกพ่อเรียกแม่นั่นก็เป็นสิ่งที่ติดปากแล้วก็จ้าจ้าจ้าตลอดเนี่ยมันเป็นการดึงดูดเป็นความเพิ่มความน่าเอ็นดูให้ไอ้เจ้าอุ๋งอิ๋งเนี่ยนั่นนะคะพี่น้องขาสังเกตดูการเต้นการเล่นการร้องการรำการหัวเราะ ต่อกระซิกหัวเราะต่อกระซิกกับเพื่อนเพื่อนพี่พี่พ่อพ่อแม่แม่ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกในวงทุกคนก็ให้ความเอ็นดูน้องสังเกตเห็นจากการที่เราเห็นมองเห็นจากการถ่ายทอดสดการทักทายการนู่นการนี่อีหลายกมือสวัสดีทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยสีหน้าแววตาการยิ้มแย้มแจ่มใสนี่มันก็มาจากแววตาแววตานี่มันแสดงให้เห็นว่าการที่เขายิ้มแย้มแจ่มใสทักทายผู้คนยกมือสวัสดีทักทายหน้ากล้องหลังกล้องอะไรพวกนี้เขามาจากใจจริงๆก็คือเราสังเกตจากสีหน้าแววตานี่เป็นการพัฒนานี่เป็นการพัฒนาของน้องขึ้นมากๆเลยอย่างที่ว่านะพี่น้องนะแต่คราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยมีความคิดมีไอเดียอย่างนั้นแล้วกันอยากเห็นกับพี่น้องว่ากับการที่ ขอโทษขออภัยกับพี่น้องค่ะเช้ามาตื่นขึ้นมาก็ไม่ค่อยสบายวันนี้ไม่สบาย เราอยากเห็นอย่างนั้นแล้วกันคิดว่าหลายคนคงอยากเห็นเพราะว่าสังเกตดูตอนที่เราไป นั่งดูทำการไลฟ์สดของยูทูบเบอร์หลายช่องหรือไม่ก็เป็นช่องใหญ่เองช่องของบอสโจเองสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเนี่ยมีหลายคนที่มีการเขียนอยากเห็นน้องร้องเพลงคู่อย่างนั้นแล้วกันเพราะมีการที่ มีพระเอกนางเอกรายล้อมอยู่เยอะแยะมากมายแล้วก็การร้องเพลงคู่เนี่ยมันก็จะเป็นการดึงดูดอีกชนิดหนึ่งแล้วก็จะเป็นการที่แจ้งเกิดผู้คนที่ร้องตาม <coughs> ดึงดูดความสนใจให้พี่น้องประชาชนไปอีกทางหนึ่งเหมือนกันช่วยในการที่ดึงดูดผู้คนเข้าไปในการที่เออชอบเพลงคู่อย่างนั้นก็ว่าได้นะนะคะพี่น้องคะหมอแม่เองมีไอเดียอยากจะเห็นอยากเห็นแต่คิดว่าคงไม่นานนี่แหละบอสโจก็คงจะจัดอยู่เหมือนกันคิดว่าเดาใจอะนะคะคิดว่าบอสโจคงจะจัดให้ดูให้ชมให้เห็นตามใจ เอฟ ซี อยู่เหมือนกันในกรณีที่จับร้องเพลงคู่อย่างเช่นเพลงอะไรที่มันดังๆอ่ะ เลวตะเลวตะหักลีลาวดีอะไรหรือเปล่าเพลงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะมันน่าจะเป็นเพลงที่ขึ้นเวทีแล้วสามารถที่จะดึงดูดความสนใจผู้คนประชาชนเพิ่มขึ้นอีก เอฟ ซี แฟนคลับจะเพิ่มขึ้นอีกอยากให้ร้องกับใครหมอแม่เองมีเลงไว้สองคนที่อยากจะให้ร้องอ่ะนะคะพี่น้องค่ะอยากจะให้เจ้าอุ๋งอิ๋งร้องเพลงคู่ ไดมอนด์กับเจ้ากล้วยวรชัยไอ้เจ้าไดมอนด์กับเจ้ากล้วยวรชัยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า ในแนวเสียงในโทนเสียงเนี่ยน่าจะคู่กับน้องได้ ในในในโทนเสียงว่างั้นเถอะนะคะพี่น้องค่ะน่าจะสามารถที่จะ ประคองแล้วก็คู่กันแล้วร้องเข้ากันได้ดีหมอแม่มองอย่างนั้นนะคะไดมอนด์ก็ได้เจ้ากล้วยวรชัยก็ได้หมอแม่อยากเห็นค่ะพี่น้องค่ะว่าคนอื่นก็ร้องได้อยู่หรอกแต่หมอแม่มองว่ากับการที่ แก้วเสียงโทนเสียงสองสามคนเนี่ยเขาจะเข้ากันได้ มันจะไปกันได้ดีในการที่ร้องเพลงคู่ฉะนั้นก็คือใส่จริตจักร้านให้เจ้าอุ๋งอิงนิดนึง แล้วก็ร้องเพลงคู่อย่างเช่น ไดมอนด์ก็น่าจะโอเค อย่างเช่นกล้วยวรชัยก็น่าจะโอเค ยิ่งเมื่อคืนเมื่อคืนเห็นเจ้ากล้วยบอกว่านาน เพิ่งจะเข้าไปใกล้ตัวน้องเพิ่งจะได้ถ่ายน้องเพิ่งจะได้เจอน้องตัวเป็นๆ <laughs> ว่างั้นเถอะนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าน้องโด่งดังมาก็ถือว่าสองอาทิตย์แล้วล่ะพูดง่ายๆ แต่คนนี้ก็คือวรชัยเจ้ากล้วยวรชัยก็ยังไม่ได้เจอน้องเพิ่งไปเจอเมื่อคืนโอ้ก็เรียกน้ำตาได้เลย แล้วก็น้องก็เรียกชื่ออะไรนะน้องก็จำชื่อไม่ได้ เพราะว่ายังไม่เคยรู้จักยังไม่เคยเห็น พอน้องก็ยังใหม่อยู่ไปตั้งชื่อใหม่ให้เจ้าเจ้าวรชัยว่าวววรวุฒิอะไรนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเมื่อคืนมาดามหน่อยไปนั่งดูเมื่อคืนหมอแม่ไปนั่งดูก็ขำขำว่าพี่อะไรนะพี่วรวุฒิเหรออะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะพี่น้องค่ะแต่กรนี้ก็คือถ้าเราเห็นแล้วมันมันเคมีเข้ากันเอาอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะในกรณีที่ขึ้นร้องบนนี่ประกาศขึ้นมาแล้วก็ร้องคู่บนเวทีน่าจะน่าจะปังขึ้นเพิ่มขึ้นอีกได้ใจ เอฟ ซี เพิ่มขึ้นอีกอันนี้ก็คือเป็นการ guideline ให้ว่า <coughs> ถ้าจับมาร้องคู่คิดว่ามีแต่มันก็จะน่าหลังจากที่ปล่อยซิงเกิลออกมาก่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร แต่มันจะเป็นการที่ถ้ามีการร้องเพลงคู่เนี่ยมันก็จะเป็นได้ใจ <coughs> ได้ใจ เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้นอีกแขนงหนึ่งก็ว่าได้นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าการร้องเพลงคู่ใครร้องก็ใครร้องก็ติดชาร์ตอย่างที่ว่า แล้วก็ตอนนี้อุ๋งอิงก็ติดชาร์ตขึ้นแรงมาเรื่อยๆอย่างที่เราตามกันเมื่อคืนบอสโจมีการประกาศให้ฟังเป็นวันๆไปอยู่แล้วนะเป็นแฮชแท็กขึ้นมาอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่ในสาขาหนึ่งสาขานี้อะไรยังไงเยอะแยะมากมาย นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีกับพี่น้องค่ะยังทะลุ เพดานอยู่อย่างที่ว่าหาใครเปรียบไม่ได้อย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะนั่นก็คือสิ่งที่อยากจะฝากสิ่งที่อยากจะเห็นรอแล้วกันในการที่โอเคออกซิงเกิลเขาจะถ่าย เอ็ม วี วันที่หกแล้วก็จะปล่อยออกมา วันที่เก้าตามที่ เอฟ ซี บอกมาแล้วก็ตามที่เรามาติดตามข่าวนั่นนะคะพี่น้องคะก็รอฟังรอชมรอเชียร์รอชมรอเชียร์รอแชร์นั่นนะคะพี่น้องคะให้กำลังใจเจ้าอุ๋งอิงแล้วก็ต่อไปบนเวทีก็อยากจะเห็นอีกอย่างหนึ่งร้องเพลงคู่ไม่ว่าจะเป็นกับเจ้าไดมอนด์ไม่ว่าจะเป็นกับเจ้าวรชัยนะคะพี่น้องคะนี่คือหม่อมแม่ฝากไปบอกว่า เขาเรียกอะไรฝากไปให้เกิดความอยากไว้ก่อนอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องคะคิดว่าไม่นานคงจะได้เห็นได้เจอได้ยินได้ฟังเพลงคู่ของเจ้าอุ๋งอิงกับพระเอกอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ไม่เป็นไรกับพี่น้องค่ะแต่หมอแม่มองว่าไดมอนด์กับวรชัยนี่โทนเสียงเขาจะไปกันได้มันก็จะทำให้ระเบิดระเบ้อบักโม่บักแตงขึ้นไปอีกแล้วนะก็รอฟังกับพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ